พ่อแม่เอ๋ย ดงเมืองมาฮอดแล้ว เสียงแซวแซวจนจน ว่า อ่อนซ่อนเด นาฏศิลป์จิตอาสา สร้างสรรค์มา แต่เขาพอเจ้าผู้ส่งเสริ ม โครงการดีคิดริเริ่ม เติมแต่งแก้ปัญหา เมื่อนี้มา นำเสนอ ให้ทุกคน ได้หูแจ้ง มาแถลงจิตอาสา วัฒนธรรม ให้เฮือง หง เชิญปู่ย่าป้าลุง อนุรักษ์สืบไว้ ของไทยเขา แต่เก่าเดิมโอ้ ผู้ฟัง เอ่ย นมัสการพระคุณเจ้า วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงาน คุณธรรม จิตอาสา อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรและนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนชุมชนร่วมอนุรักษ์สืบสานเผยแพร่ดนตรีนาฏศิลป์ให้เป็นที่รู้จัก ทั้งนี้สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียน ตามความถนัดความสามารถของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศด้านดนตรีนาฏศิลป์ โรงเรียนบ้านดงเมือง ดงเมืองวิทยา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย จึงตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป และเข้าใจมองเห็นถึงความสามารถของตนเอง กล้าแสดงออกอย่างอิสระ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ครูและนักเรียนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการศึกษาดนตรีนาฏศิลป์ และนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียนสู่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดความพึงพอใจและศรัทธาในการจัดกิจกรรม สาม เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยง ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีเวทีที่ให้กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสาและช่วยเหลือชุมชน เป้าหมายของการแก้ปัญหา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนร้อยละเก้าสิบห้า ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่อนน้อม ถ่อมตน และไม่ติดยาเสพติด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนและบุคคลในชุมชน สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งการสร้างผลงาน การถ่ายทอดความรู้ มีความรักในศิลปวัฒนธรรม มีวินัยในตนเองและเสียสละประโยชน์ต่อส่วนรวม นอกจากนี้ทำให้เติบโตเป็นบุคคลที่เข้มแข็งในการพัฒนาประเทศในอนาคต
ปัญหาและสาเหตุ จากการประชุมกลุ่มของคุณครูที่ปรึกษาในโรงเรียน พบว่านักเรียนไม่ได้อยู่กับบิดามารดา ส่วนมากจะถูกทอดทิ้ง หรือขาดการดูแลเอาใจใส่ และอยู่ในบริเวณชุมชนที่เสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด เพราะนักเรียนอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องจึงขาดการดูแลเอาใจใส่ เป้าหมายและทางออก เป้าหมาย นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีวินัยในตัวเอง มีความเสียสละ ห่างไกลจากยาเสพติด ทางออก การจัดการเรียนการสอนพัฒนาศักยภาพนาฏศิลป์ให้เป็นที่รู้จัก เพื่อให้ชุมชนเกิดความพึงพอใจ และศรัทธาเชื่อมั่นในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน หลักคำสอนที่นำมาใช้ ฆราวาสธรรม คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จ ได้แก่สี่ประการดังนี้ สัจจะ คือ จริง ตรงแท้ ธรรมะ คือ การฝึกตนข่มจิตรักษาใจ ขันติ คือ การอดทน ไม่ใช่อดทนแต่เพียงคำพูดของผู้อื่น แต่ต้องอดทน อดกลั้นบีบบังคับของกิเลส จาคะ คือการเสียสละและบริจาค
คำสอนของในหลวง รู้จักประมาณตน รู้จักและยอมรับว่าตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถทางด้านไหน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและศักยภาพของตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น
ประเด็นปัญหาหลัก โรงเรียนบ้านดงเมืองดงเมืองวิทยา ได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป ควบคู่กับการแก้ไขปัญหาภัยสังคม ชุมชน และยาเสพติด จึงได้จัดกิจกรรมสืบสานนาฏศิลป์ขึ้น กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนบ้านดงเมือง นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง จำนวน ยี่สิบ คน กิจกรรมเด่น กิจกรรมด้านนาฏศิลป์พี่ดูแลน้อง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมนาฏศิลป์สู่ชุมชน กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมมุ่งติดตามพฤติกรรมและแก้ไขปัญหา ผลที่ได้รับ นักเรียนและชุมชนได้รับความรู้ การถ่ายทอดความรู้ รู้จักการให้ และไม่ติดยาเสพติด มีวินัยในตนเอง มีความเสียสละในการทำประโยชน์ต่อส่วนรวม มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้เติบโตเป็นบุคคลเข้มแข็ง พร้อมกับการพัฒนาประเทศในอนาคต
โครงงาน คุณธรรม จิตอาสา อนุรักษ์ วัฒนธรรมไทย ขอบคุณค่ะ